ก็กระป๋องเบียร์อะไรนะ ไม่รู้ของใครเดี๋ยวเราจับมาเล่นกัน เราจับมาทำอะไรเล่นๆกัน เอามาทำตัวหน่วงสายกันนะ เผาไป ต่ออีกแล้วนะครับ โอ้มันหน่วงสาลายล่อมันเหมือนขำต่อกุกกำ มันหน่วงสาลายไว้ไหมฮะ มันก็ใหญ่น้อย มาถึง โดน ครับ ใหญ่หน่อยพี่ อ๋อรุดตรงนี้ โอ้โห ไม้ทำละ ไม้ เรียบร้อย หน้านี่มีต่อ งาม เอาละครับเอาละ มันมีต่อนะเอาเนี่ยเยอะด้วย ไม่รู้ไม่ได้ถาม โอ้มันใหญ่โลก มันเข้าสาลายก็ตัวเลย มันไม่ใช่ตอนเป็นสาลายเนาะ มันมุดสาลาย มันไม่ใช่ตอ
โอ้ สี่แต้มแล้วเนาะ
ห้าแล้วความจริงมันรุดไปที่ตัว
อ๋อลูกไปตัวหนึ่งอ่ะ
เกี่ยวไปอยู่มันเนี่ยมันเป็นสาลายนี่แหละไอ้ดง ถ้าเป็นสาลายนี่มันจึงเหมือนหลอดเลย
เดี๋ยวนี้ใช้ขวดเบียร์เป็นอันนี้เหรอมั้ง
เราสร้างคอนเทนต์สร้างคอนเทนต์
ฮะ
สร้างคอนเทนต์
อ๋ออ๋อ โอ้
ไม่เหลือ
งามงาม เอ๊ะแต่มีร่องรอยปลาอยู่นะข้างไม้อะฮะ
จ้ะ
อืม
ไปแปลง ก็นั่นนะครับพี่กิติวัฒน์นะ เช้านี้ฮอตมากอะเยอะเรื่อยๆเลยนะ มือต้นๆของลำพูนเลยนะครับ มาแอบดูนะครับ ระดับมือต้นๆของลำพูน ฝีมือไม่ใช่เล่นเลย เนี่ยพี่กิติวัฒน์นะครับ เช้านี้ฮอตมากเลยปี๊ดป๊าด ไม่ได้หวานนะ <laughs> ไม่ได้หวานเลย <laughs> เดี๋ยวบิ๊ก โอเค
ลงน้ำกับเฮานี่เร็วๆ
เฮ้ยกดทำแล้วกดทำแล้ว กดทำแล้วกดทำแล้ว
โอ้ย โอ้อันอย่างเนี่ยหมานขนาด
กดอีกแล้วนะครับกดอีกแล้ว กระป๋องเบียร์นี่สุดยอดเลยอ่ะ <laughs> โอ้แต่มันสาลายคู่กรรมเลยเนาะ กดแล้วครับ หลุดแล้ว ใหญ่ตัว ไปบ่ได้อ่ะมันดึงสาลายไปตัวอ่ะ มึงทำอะไรกันวะ ลมก็ไม่มี น้ำก็นิ่งกิ๊บร้อนก็ร้อน ทำอะไรกันวะ นะฮะ มาเบานะ อยู่นะขึ้นอยู่นะขึ้นอยู่นะ เบาๆนะ ฮะฮะฮะ ฮะ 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 ยังนะยังอยู่ น่าจะหมอตะกลับไม่น่าใช่ปันนี้ เน้นจังหวะที่แรงนะ จะหมอตะกลับนะ หนิ่มขนาดพี่ขึ้นหนิ่มขนาดเลยปะนินน่ะ ครับ โอ้ ตายอ่ะ ครับมันปะสาลายอยู่พี่ มันปะสาลายอยู่แล้วมันแบบไป ปลานิลนะฮะ มันพันสาลายอยู่นะมันไม่วิ่งนะ หาจังหวะแล้วก็สับเอาแต่กินลึกแน่นอนตัวนี้กินลึกไปละ กูอยาก ตรงนี้ กดไม่ให้หัวเลยนะครับ ทำทุกวิธีกูเข็นยำ บังคับจิตใจ เป็นความรักที่เห็นแก่ตน วัดปุ๊บถึงรู้นะว่าเป็นปลานิลนะ ว่ามันกินแล้วมัน ไม่ยอมไปนะมันติดสาหร่ายอยู่ เราสายหวานนะครับหวานนะ ใจเย็น หวานไว้ เล่นเอาตายนะปลาเล่นเอาตาย อย่าเล่นเอาเสียว กดดันมากนะ ปลามัน เกี่ยวหญ้าอยู่ด้วยมันไม่ยอมตัวนี้อยู่ข้างนอกเลยนะครับอยู่ข้างนอกเลย อยู่ข้างนอกเลยตรงนี้ เป็นความรักที่เห็นแก่ตน ไม่เคยแค่ไม่เคย ว่าใครต้องเสียใจปลานิลใหญ่นะตัวนี้ ใหญ่แค่ไหนก็ตาย กูอยากจะได้กูก็ต้องได้หรือมึงจะลองดีโอ้โหใหญ่เลยนะ ก็ตัวนี้ก็2 กว่า มี2 กว่าแน่นอนนะอ้วนตับดูปลายสายเหมือนเดิมไหม ตัวนี้ผมไม่ได้ติด GoPro ไว้นะเพราะว่า มันเป็นตอนเย็นแล้วก็ GoPro ตอนนี้เรากำลังถ่ายข้อมูลออกเมมมันจะเต็มนะฮะวันนี้เราได้ปลาเยอะ เมมมันจะ เต็ม มาดูปลายสายกันนะชัดๆก็เหมือนเดิมนะฮะปลายสาย เหยื่อมังคุดดำนะ เหยื่อของเรา เหยื่อตกปลามังคุดดำ ขอเดียวนะฮะ เกี่ยวในปาก ใหญ่นะปลานิลตรงนี้ สวยเลย กินไม่ลากด้วยนะมันติดบนสาหร่ายไว้ โอเคขอบ ก็มาดูปลาคืนนี้นะ ตัวที่2ของคืนนี้นะเมื่อกี้ผมทำหลุดไป1ตัวนะ ตักปลายสายเหมือนเดิมนะฮะ ก็ไซส์น่าจะมี2 โลกว่านะฮะเทียบกับสวิงดูได้นะ เมื่อกี้ก็ทำหลุดไป1ตัว นั่งดูหนังไว้ ก็นึกว่าไม่กินแล้วนะฮะลากอยู่ แต่ขอเหมือนเดิมนะฮะชุดปลายสายเหมือนเดิม นี่ฮะ ชุดปลายสายเราตะขอ โอเคสวยงามนะคืนนี้ขออนุญาตเก็บปลา ตื่นครับ สวัสดีตอนเช้าเดี๋ยวเราไปตกปลาต่อนะฮะ เช้า ตอนเช้าแล้วครับ ตอนเช้าเลย อ๋อ นี่เฮ้ย โบโบตอนเช้านะครับ มาแล้ว จำได้ไหมกี่ตัวนะเยอะมาก ก็เช้านี้นะฮะ ก็โดนมาอีกหนึ่งตัว ก็ ไซส์สวยนะ แต่ละตัวก็ไม่ต้องบอกฮะ หลุดผมทำหลุดเยอะนะ มาเดินนะฮะปลายสาย ดูได้ เดี๋ยวเข้ามุมปะ ตะก็วิ่งบ้านๆนะก็ตะกั่ว เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมเหมือนเดิม ปลากินเข้าที่มุมปากเลยนะ หลุดเยอะนะฮะเพราะว่าเราเยอะไก่ เราเยอะไก่ปลามันจะหลุดเยอะ มันไม่เหมือนมุมที่เยอะใกล้ๆนะ
เรียบร้อย เช้านี้กี่ตัวแล้วครับพี่
ไม่ได้นับครับ เจ้านี้ น่าจะมี กิน4ตัวได้2ตัวเจ้าเนี่ย
อ๋อ
ไม่ได้นับแล้ว
ดีแกปุ่นนี้ยังบอกเข้าเลยเจ้าเนี่ย
มันอยู่ที่ปลายสายครับมันไม่ได้อยู่ที่นั้น
อ๋อไปสาย
ป่าเข้าขนาดละแต่ว่า
ไปสายนี่กะ
ปลายสายบัทูกับการมันบัดดิ้นอ่ะ
อ๋อแม่นแม่น
อันนั้นป่าเข้า
ครับผมหันมันดิ้นอยู่นะ
มันเอาบัดได้อะครับ
ครับผมมันเอามาได้
ถ้าปลายสายถูกเลยมันตึงโกดครับ
แม่น
เพราะที่หันป่านักขนาดละ
แม่นแม่น
ตอนแรกผมว่าจะไปนอนซ้ำละ
ขอพี่ขอตัวใดเนี่ย
ดูขอเลย
เออประมาณเหมือนกันนั่นแหละ
ผมใช้โฟมครับ
เออใช่ครับผมก็ใช้โฟมแต่โฟมพี่เห็นเล็กเหลือเนาะ
ดูปลายสายไว้
เออ ครับผม ไปใส่ผมก็ใช้ แล้วก็วิ่งอิ่มเหมือนกันละ
ครับแต่ขอถ้าใหญ่มันก่อ
เออน้อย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 เลยนี่มัน
แล้วโฟมลอยก่อ
โฟมมันจะเป็นโฟมที่จะลอยก่ะ
เอานอนดินครับ
อ๋ออันนี้โฟมจุ่มเนาะอันนี้โฟมแข็งก่ะ
ครับ
อ๋อ
โอ้โฟมนั้นก็ได้แต่ เซาะแกนที่มัน
จม
เมื่อขอมันตกนอนดินอ่ะ
อ๋อครับผม
ถ้าขอลอยมันตึงบะแตะมันตึงบะดูด
อ๋อ
ขอต้องนอนดินเลยเนอะนอนดินลงไปเลยแบบเจ้
ครับผม
ตั้งอีกก็บ่ได้
เนาะ ลองวางหัวไอ้ดูหน่อย
ยกอีกก็บ่ได้
แม่น
นอนเลยครับนอนลงอีเลย
อ๋อครับผม ตอนนี้หมูนี่มันกินโลกนะ
ครับมันกินขอนอนครับมันไม่ได้กินขอร้อย
ครับผม
ถ้าขอร้อยมันตึงบะดูดครับเยี่ยใดก็ตึงบะดูด
เออละนี่เต็มกระชังแล้วนี่เฮานี่ขอโทษเดี๋ยวต้องหาวิธี
ใหญ่นะฮะ ใหญ่ๆขึ้นไป ป่ายนี้ก็ช้าหน่อย ก็ลูกคอกไอโดนะ ไม่มีใครไปทำอะไรมันเลยวนไปวนมาอยู่เนี่ย ไม่เหลือแล้วมั้ง กดแล้วครับกดแล้วครับกดแล้วกดแล้วครับกดทำแล้วครับ ดีนะมันออกไปตีปลอมนะครับ วิ่งมาพอดี
มาเลยกูดงมาเลย
แล้วแต่ พี่ยาแต่แยกปูดงนะ
ไอ้โดไอ้เดก็บอกอ่ะตีเอาคนเดียวเลยอ่ะ
อีกตัวแล้วครับเย็นๆรวมพลไต่นะครับรวมพลไต่ ไต่มาเยอะแยะเลยตรงเนี้ย นะรวมพลไต่นะนี่ไต่โด่ง <laughs> อันนี้ไต่อ้วน มานอนเฝ้าหมายนะกลัวโดนดำหมอ
ดีละดีละ
พี่น้องแล้วดงเนาะ
มี
เลี้ยงปลาก่อนนะครับ
มี
เดี๋ยวเลี้ยงปลาแป๊บหนึ่งครับไต่โด่งเลี้ยงปลาครับเพราะว่าอันเนี้ยไต่โด่งจะเอาไปครับ <laughs> แล้วได้แบ่งกับไต่
ถูกต้องแล้วครับ
<laughs> แล้วก็แบ่งกับไต่อ้วนตัวไต่อ้วนก็จะเอาครับ
ถูกต้องแล้วครับถูกต้องแล้วครับ
เอาตัวแข็งๆไปจกเงือกเพื่อเนี่ยหมดแล้วเดี๋ยวไอ้อ้วนมันจะบรอดอ๋อใส่ถังแข็ง
ใส่ถังเล่าไว้เลย กันตายไอ้ลงหัวกันพลาดอ่ะโอ้
มันจะกี่ตัวน้อยแต่เราเสีย
เนี่ยสองตัวได้ละ สองตัวตัวน้อยน่ะ
เดี๋ยวอีตาโด่งไปส่ง
ไอ้ปลาหมอเนี่ยเหรอ
เฮ้ยไอ้ปลากิน
โอ้ย
โอ้ปลาแล้วเหรอ
โอ้ไอ้น้อย
เดี๋ยวผมถ่ายผูกก่อนเดี๋ยว
บัต
กล้องมาถ่าย
มันเนี่ย วัน
วัน
ถ้าใกล้เข้าไปแหมน้อยมาหาปลาแบบหมด ไอ้ถุงนี่
ตึก
มาบ่ค่อยเห็นปลาเอามาใช้ที่นะ
ถอยไปแหมน้อยก็ได้ร้อยให้